ตื่นมาแล้วรู้สึกปวดหัวเวียนหัวบ่อยๆ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะคะ ซึ่งสมองส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับวงจรการนอน เรียกว่าสมองส่วนไฮโปทาลามัส สาเหตุแรกเลยนะคะ ก็คือเกิดจากการหยุดหายใจขณะหลับนอนกรนอดนอน นอนไม่หลับ หรือหลายคนนะคะ นอนมากเกินไป เพราะว่าคุณภาพในการนอนเนี่ยมันน้อย การซ่อมแซมร่างกายก็จะยิ่งน้อยลง ต่อมาก็คือเรื่องของการนอนกัดฟัน อาจจะเกิดจากการที่การขบของขากรรไกรที่มันผิดรูป หรือเกิดจากความเครียดแล้วก็ความกังวลมากเกินไปค่ะ ต่อมานะคะก็คือมีความตึงตัวจากการทำงาน มันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อคอบ่าท้ายทอยแล้วก็บนกะโหลกศีรษะเนี่ยมันตึง แล้วมันก็ทำให้เรามีอาการเวียนหัวปวดหัว แล้วมันทำให้มีการรบกวนเส้นประสาทเบาๆ อันดับต่อไปก็คือยาที่เรากินเป็นประจำเนี่ยแหละค่ะ จริงแล้วเนี่ยการที่เรากินยาแก้ปวดหัว มันอาจจะทำให้คุณมีอาการปวดหัวมากกว่าเดิม เราจะพบคนไข้ที่ใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด นานๆนะคะ มันก็ส่งผลทำให้เวลาเราตื่นนอนเนี่ย มันมีอาการมึนก็เวียนหัวตอนเช้าได้ด้วย ถ้าใครอยากนอนดีขึ้น คลายเครียด คลายกังวล โดยแก้ที่ต้นเหตุนะ ตุ๊กจะสอนในคอร์ส ยี่สิบเจ็ด สูตรลับไม่ปวดอีกเลย ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ทักมาคุยใน ไลน์ แอดหรือ Inbox ได้ค่ะ